Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้นะครับ อยู่กับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับ ศูนย์รวมจอ Android ตรงรุ่นจากทั่วมุมโลกนะครับ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ โมเดล วันนี้ผมอยู่กับตัว Chevrolet Cruze สองพันสิบถึง สองพันสิบห้า ในตัวของรถ Chevrolet Cruze ตัวนี้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเองเขาจะแถมเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะ บางรุ่นอาจจะไม่มี ยู เอส บี นะครับ บางรุ่นอาจจะยังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องจอมอนิเตอร์นะครับเขาจะมีจอด้านบนของเขาเนี่ยนะฮะซึ่งตัวเดิมก็จะบอกอุณหภูมิ บอกชื่อเพลงแล้วก็บอกเรื่องของตัวสถานะเวลาต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะมอนิเตอร์ด้านบนเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะปกติเราไม่ได้เล่นแผ่นซีดีแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเปลี่ยนเครื่องเล่นของเขาเนี่ยให้กลายเป็นจอ Android ตรงรุ่นขึ้นมา ตอนนี้ผมก็อยู่กับตัว Chevrolet Cruze ที่เป็นจอ Android นะชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับในตัวจอของเขาเนี่ยเราจะได้เนื้อจอขนาดเก้านิ้วนะครับ ถ้าเรารวมตัวอะคริลิกสีดำเนี่ยตัวจอจะได้ประมาณถึง สิบ นิ้วทีเดียวนะครับ พร้อมกันนั้นเองเนี่ยเขาจะมี CPU processor แบบ สี่ core นะครับ รุ่นตัว ที สาม แอล Plus สามารถแสดงหน้าจอนะครับพร้อมกันทั้ง YouTube และ Google Map ในเวลาเดียวกันได้เลย แล้วก็ยังมีรอมขนาด สามสิบสอง กิก ซึ่งรอม สามสิบสอง กิกเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เราลงแอปพลิเคชันได้มากมายนะครับ หลายหลากนะครับ หลายสิบแอป ไม่ว่าจะเป็นแอปเกี่ยวกับเรื่องของตัว YouTube Google Maps หรือประเภทที่เป็นเพลงแบบสตรีมมิ่งเพลงนะครับ เช่นตัว JOOX Music หรือว่า Spotify หรือว่าในลักษณะของการสตรีมมิ่งหนังนะครับ อาจจะเป็น Netflix นะฮะ หรือว่าฟังวิทยุออนไลน์ หรือดูทีวีออนไลน์ประเภท Look ที วี อะไรเงี้ย ก็สามารถโหลดมานะครับผ่าน Play Store ได้ ในเนื้อจอของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นเนื้อจอแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเฟรมพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็น เอ บี เอส นะครับผสม พี ซี นะครับที่ชิ้นใหญ่นะครับ สีบรอนซ์เงินนะฮะ แล้วก็มีช่องตอนนี้เราสามารถวางเก็บของได้นะครับ เล็กๆน้อยๆอยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแหลมลงมานะครับ ส่วนสวิตช์ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ยังใช้งานปกติ ส่วนด้านนี้เป็นช่องแอร์ ช่องแอร์แล้วก็ตัวมีช่องเล็กๆสำหรับปรับแอร์ซ้ายขวานะฮะ ปรับทิศทางของลมนี่เองนะครับ มาดูด้านหลังของตัวจอก็จะเป็นลักษณะของเฟรมที่ค่อนข้างที่จะดูสวยคลาสสิกนะฮะ ตัวเนื้อจอเป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ แล้วก็มีตัวโครงสร้างที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะฮะ กิ๊บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ตรงกลาง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ ด้านบนมี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จุดนะครับ กิ๊บล็อกตัวนี้จะให้หักไม่ได้เลยนะครับ ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหักก็จะเกิดเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บทำให้เกิดความรำคาญ แล้วก็เสียหายทางด้านอารมณ์ในการขับขี่นะครับ เป็นอย่างนี้ครับเรามาดูอุปกรณ์ภายในของเขานะครับในชุดแรกที่เราจะเป็นต้องใช้ก็คือประเภทชุด canbus ของเขาเนี่ยนะครับบางทีบางรุ่นก็มี control พวงมาลัยมี control เรื่องของไฟฉุกเฉินต่างๆเนี่ยจะต้องใช้พวกอุปกรณ์ canbus นะครับของ Chevrolet Cruze เราขยายระบบ Entertainment สมบูรณ์แบบให้ได้ดียิ่งขึ้นโดยการเพิ่มชุด เอ วี in เอ วี out นะครับ Audio in Audio out แล้วก็มี Sub out อีกหนึ่งชุดนะครับเป็นแบบนี้ฮะสามารถเพิ่มลักษณะต่อ power amp ต่อ sub ตีตู้ได้เลยนะครับในชุดของเขาเราแถมกล้องถอยหลังมาให้นะครับก็มีกล้องให้เลือกอยู่หลายแบบทั้งแบบฝังหรือว่าแบบปีกผีเสื้อนะครับมีปลั๊กแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีชุดหัวปลั๊กกล้องที่เป็นแบบนี้นะครับมีสายยาวขนาด ห้า เมตร เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเราก็จะเห็นภาพกล้องถอยหลังขณะที่เราต้องการความปลอดภัยต่างๆด้วยครับสำหรับในการใช้ความบันเทิงแบบเดิมๆของ Chevrolet Cruze เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเล่นแผ่น ซี ดี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราก็อาจจะมาเล่นในลักษณะของไฟล์ที่เก็บใน Flash Drive นะครับหรือว่าใน Hard Disk External ทั้งประเภทไฟล์เพลงนะครับที่เป็น เอ็ม พี สาม นะว่าไฟล์เพลงที่ละเอียดละเอียดนะครับประเภทที่เรียกว่า FLAC หรือ Wave นะครับสามารถต่อผ่าน ยู เอส บี ได้ทั้งสองชุดเลยนะฮะเป็นอย่างนี้แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังสามารถเก็บเพลงที่เป็นลักษณะของไฟล์วิดีโอนะครับเก็บภาพยนตร์นะฮะไฟล์วิดีโอใส่ฮาร์ดดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์แบบนี้ก็ได้นะครับตั้งแต่ สามร้อยหกสิบ พี นะครับจนถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ในไฟล์ที่เป็น .เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ห้า นะครับ เอ วี ไอ หรือ เอ็ม เค วี ก็แล้วแต่ แล้วก็มาต่อผ่าน Flash Drive ช่วงนี้นะครับโดยไม่ต้องผ่าน Hard Disk Player แบบที่ในร้านคอมพิวเตอร์เขาใช้กันนะครับก็สามารถนำมาเล่นในจอ Android ตัวนี้ได้เลยครับสำหรับใน ยู เอส บี อีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ใช้เพื่อความเทิงประเภทที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ หรือว่าชาร์จตัว gadget ต่างๆนะครับพวกแท็บเล็ตนะครับหรือว่ากล้องดิจิตอลนะครับแต่ในปัจจุบันเราได้พัฒนาการเพิ่มขึ้น เรามีชุดอุปกรณ์เสริมเรียกว่ากล้อง Android อัจฉริยะนะครับเรียกว่าในรุ่นนี้เป็นของ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับจากบริษัท MICHIGA ใน เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยก็จะได้กล้อง Android นะครับนำมาต่อเข้ากับตัวหัว ยู เอส บี นะครับชุดที่สอง แล้วก็นำชุดนี้ไปติดที่กระจกนะครับหลังกระจกมองหลังตรงนี้นะฮะแล้วก็ในตัวกล้องตัวนี้จะไม่มีความร้อนเลยนะครับแล้วก็เราสามารถจะให้ภาพเนี่ยมาแสดงที่จอ Android นี้ก็ได้นะครับซึ่งในภาพนี้ก็จะบอกถึงสถานที่ที่เราขับนะครับอยู่ตลอดเวลาเช่นบอก latitude longitude นะครับซึ่งสามารถนำไป นะครับ map ที่ใน Google Map ได้นะครับซึ่งในกล้องตัวนี้ก็จะมีเสา จี พี เอส มาด้วยนะแล้วก็อันที่สองคือเขาจะบอกวันเดือนปีนะครับแล้วก็เวลาที่เราขับขี่ขณะตลอดเวลาด้วยนะครับรวมทั้งถึงบอกความเร็วขณะที่เราขับขี่ด้วยนะครับยังบอกถึงเส้นแบ่งถนนนะครับบอกว่าเวลาเราขับรถฉุกเฉินนะครับเออออกนอกเลนฉุกเฉินก็จะเกิดเสียงเตือนหรือมีรถแทรกเข้ามาก็จะเกิดเสียงดังเตือนเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเราต่อกับตัวช่อง ยู เอส บี ชุดที่สองถือว่าเป็นกล้องที่ดีมากนะครับซื้อเพิ่มในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทแค่นั้นเองนะครับครับแล้วก็สำหรับท่านที่ดูตัวจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA นะครับสำหรับตัว Chevrolet Cruze สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า แล้วก็อยากจะดูรายละเอียดนะครับผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์ที่ชัดๆนะครับติดตามผมมานะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ดูแล้วเกิดความประทับใจนะครับ มีความสนใจผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ P วัน เราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี Line แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับ แล้วก็เยี่ยมชมสาขาทั่วประเทศไทยของเราได้ทั้ง ยี่สิบ สาขานะครับ วันนี้ถ้าเกิดท่านชอบวิดีโอของเรากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามผลงาน Android ชุดต่อไปของเราวันนี้ผมลาก่อนกับ Chevrolet Cruze ครับ บ๊ายบายครับ